สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูต้น พีนัทบัตเตอร์นะคะ รุ่นนี้นะคะจะให้ดูนะคะ เห็นอะไรไหมเอ่ยนี่ค่ะ ดกเป็นพั่วเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะคะ มีทั้งรุ่นใกล้แก่ มีทั้งรุ่นแก่ มีทั้งรุ่นยังอ้อๆอยู่นะคะ นี่ รุ่นนี้รอบนี้นะคะ ดกมากมายนะคะนี่ค่ะ ดกทุกกิ่ง ดกทุกก้านเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ รอบหน้าจะได้กินเยอะนะคะ จะเอาไว้ให้แก่ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาห่อ แล้วเดี๋ยวจะหาวิธีมาห่อนะคะ แล้วจะมาทำให้ดู ถ้าไม่อย่างนั้นไม่หลงเหลือแน่นอน รุ่นที่แล้วพอสุกเหลืองๆแบบนี้นะคะ เต็มต้นเลย ก็พอดีเลยมีธุระต้องไปด่วนที่อำเภอนะคะ กว่าจะกลับมาก็ประมาณบ่ายสามไม่เหลือเลย เหลือไม่กี่ลูกนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครมาเก็บกินแทะไว้เกลื่อนเลยนะคะ รอบนี้ดกเป็นประวัติการนะคะ ตั้งแต่ปลูกมารอบนี้ดกที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ดกทั้งต้นด้วยนะคะ ทุกกิ่งทุกยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ จะส่องให้ดูนะคะ นี่ อันนี้มีทั้งใกล้แก่แล้วก็ทั้งอ่อนนะคะ นี่ อันนี้เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะ อันนี้คือต้นพีนัทบัตเตอร์นะคะ ถ้าใครสนใจยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ ปลูกประมาณปีครึ่งถึงสองปีนะคะ แล้วแต่ที่เราจะดูแลนะคะ เราก็จะมีผลแบบนี้ให้กินนะคะ แต่อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ถ้าเราจะปล่อยสุกคาต้น ถ้าไม่มีตัวอะไรรบกวนนะคะ จะอร่อยมาก หรือถ้ามาอย่างนั้นก็เก็บอย่างนี้ไปนะคะ เอาไปไว้ประมาณวันสองวัน ลูกเขาเนื้อเขาจะกินอร่อยนิ่มคล้ายๆกับ ลูกของอินทผลัมนะคะ เป็นแร่ธาตุ ขอโทษค่ะ มีแร่ธาตุอาหารมากมายนะคะ มี สารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะสำหรับพีนัทบัตเตอร์นะคะ เป็นไม้เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพนะคะ กินดีมีประโยชน์ปลูกไว้เยอะๆนะคะ แถบทางนี้ก็มีนะคะ มีทั้งต้นนะคะ มีรอบต้น มีทั้งต้น มีทั้งกำลังออกดอกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีทั้ง ลูกลังเล็กๆเพิ่งจะติดก็มีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มออกมีออกสีส้มนิดๆแล้วนะคะ เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพที่ดีงามนะคะ นี่คือต้นพีนัทบัตเตอร์นะคะ แถบทางนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่แถบทางนี้ก็มี ลูกเริ่มเหลืองก็มี ลูกยังเขียวก็มีนะคะ นี่ อันนี้ก็พั่วใหญ่ๆอีกนะคะ ข้างบนก็มีนะคะ ถ้าใครสนใจยังมีต้นจำหน่ายนะคะ แต่มีเหลือไม่มากแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ